ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแมว พามาเบิ่งเตรียมปลูกผักกะหล่ำดอกเด้อเพิ่นก็สิหดน้ำไว้ก่อนบ่มึง หดน้ำหดน้ำไว้มื้อมื้อนี้มื้อแลงเนาะยามมื้อแลง มื้ออื่นพรุ่งนี้พรุ่งนี้เพิ่นก็สิปลูก เพราะว่าหดน้ำให้หลุมเปียกก่อนเนาะ การปลูกของผักกะหล่ำดอกของไทหล่มจ้ะ เบิ่งหัว สองสายเด้อหัว ระบบน้ำเพิ่นนะ ปลูกมื้ออื่นจากโมง ปลูกจากโมง
ตอนเช้า
ปลูกตอนเช้าเลยตีโอ้มาหันบ่เนาะให้ผัก
เช้ามันจังบ่เมื่อยหลาย
เบี้ยธาตุหรือว่าเบี้ย
เบียร์ค่ะ
นาน เบี้ยธาตุตีเอาอย่างมาปลูก
เนี่ยก็โดมทองที่
ดมพง มื้อนี้วันที่
ทองเบียร์ได้ตั้ง
สิบ
เดือนครึ่งแล้วเดือนกับอีกยี่สิบมื้อแล้วแม่น
มื้อนี้วันที่สิบเก้าบ่ปลูกที่ยี่สิบยี่สิบตุลาเนาะ ตอนเช้ากระหล่ำดอกโดมทองเบิ้งเฮินวิธีโจกน้ำเพิ่นบ่หางลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ หดกันสองคนผัวเมียเด้อหัวรัดกันเตรียมดินไว้
เบียร์เดือนกับยี่สิบมื้อแล้ว
โอ้
จังละ
เบี้ยใหญ่จังตีเดือนยี่สิบมื้อแฮบ
โอ้มันเฮ็ดดินบ่ได้เด้อล่ะ
โอ้เฮ็ดดินบ่ได้ก็เบี้ยเบี้ยใหญ่เด้โดมทอง
แต่ว่าก็บ่ใหญ่ดอกเบี้ยน่ะ
เด้ ดิ
ให้อายุมันหัก
อายุมันใหญ่เอาเร่งห้องพื้นบ่เนี้ย
เออ ฮะ
ห้องพื้นบ่
บ่ บ่หอ
บ่ห้องพื้นก็
ใส่รถเพราะว่ามันยากปุ๋ยจังแล้ว
อืมพอติดฮักก็ใส่เลยบ่
แม่น
เออติดฮักใส่เลยเดี๋ยวมื้ออื่นเช้า
สามมื้อสี่มื้อแล้วใส่รถนะ
มื้ออื่นเช้าสิมา แวบมาถ่ายจากบึด ลง YouTube อ่ะ นี่ถ่ายวิธี
แดงนั้นเบี้ยเดือนอีกห้าสิบมื้อฮะ
อืม
พวกนะ จะดินบ่ได้ยังไงนะน้ำท่วม
บ่หดเปียกลายปานใดดอกเนี่ยพอ พอเปียกพอ พอเหน็บได้เนาะมื้ออื่นเช้าหรือมิกบ่หรือว่าหอ
ฮะ
ปลูกแล้วมื้ออื่นเช้าปลูกเลยแม่นบ่
แม่น
แล้วค่อยหดล้างมือทีหลัง
แม่น
เออ
ดินนี่มันอันหั่นมันมันเปื่อยง่ายไง
ดิน ดินมันมุนแล้ว
ดินมันใหญ่ดี
อืมอืมอืม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ายายแมวมาหามาหาให้เบิ่งเนาะวิธีปลูก ค่ะมื้อนี้วันที่ยี่สิบตุลาสองพันห้าร้อย หกสิบหกเนาะยายแมวพามาเบิ่ง ปลูกผักกะหล่ำดอก ของหางลมสักจ้ะ เมื่อวานนี้เพิ่นก็มาหดน้ำลุ่มไว้แล้วเนาะ ยายแมวก็หายไว้แล้วเนาะเออ ลงเปียกประมาณนี้เพราะว่า ให้ดินมัน กดไว้เพราะว่าให้ดินมันคืนโตเนาะ โอ้ โอ้เบี้ยผักเพิ่นนะเฮีย นี่เบี้ยผักเรียนกลัวแล้วปกติบ่บ่ได้ถึงเรียนเนาะค่ะเนาะ ปลูก เบิ่งมอก นี่หนึ่งโมง มอกลงจังครับวะ ถามมาเบิ่งปลูกผัก เป็นคนยายที่เนี่ย โอ้คนยายเบียร์
มาใส่คุณตา
เป็นเป็นคนยายเป็นคนยาย อันเบียร์จากธาตุเนี่ย โอ้ยุรถก็มี สี่สิบกว่าฮาดคือจ้างคนมาน้อยยังแฮะมีแต่ฝีมือดิ <laughs> เก่งเก่งเก่งว่าก็มีแต่ฝีมือฝีมือ มีแต่ฝีมือมา ปลูกประมาณไร่เดียวนี่บ่ เนาะเพราะว่าด้านเบียร์บ่พอติ สี่สิบธาตุก็สี่พันต้นเลยเนาะประมาณไร่หนึ่ง สี่พันกว่าต้น อืมเบียร์บ่พอหมื่น กับปลูกไร่หนึ่งก็ประมาณหกเจ็ดคนนี่นะคะ อืมคนใหญ่ผู้ใหญ่กับยายใช้รุ่มไว้เนาะ อืม
เดี๋ยวก็น้อยน้อยเยอะ
เบียร์น้อยแต่อายุไล่กว่า <laughs> เรียนจากมื้อเรียนยี่สิบมื้อสิ
เนี่ยอายุเยอะมากเลย
ปกติเขาเอาบ่เกินเดือนเนาะ
ต้นเดือนต้นเดือน
อืมเรียนจากมื้อ โอ้ เดือนยี่สิบมื้อก็ห้าสิบห้าสิบวันเท่านั้นเนาะ อืมปกติเขาบ่เกินสามสิบวัน วิธีปลูกก็เอา เอา เอาไม้ไม้จิ้มแล้วก็
อืม เดี๋ยวน้อยหน่อย
เออ
<laughs> น่ารักน่ารัก
เออเดี๋ยวน้อยๆนะฮักนะฮักก่อน
น่ารักน่ารักว่ะอืม
เนี่ย โอ้ยขออันกิ้วเลย ไปฮักหลายจังเนาะ
โอ้มันก็อายุหลายแล้วเนาะ
อืม
อืม
อันเพิ่นปลูกเสร็จแล้วเพิ่นก็หดล้างหอยมือเนาะ ล้างหอยมือมือนี้แล้วก็มืออื่นเว้น มืออีกมือหนึ่งก็มาหด มาหดน้ำ พอหดน้ำก็เว้นสองมื้อ เว้นสองมื้อ ก็มาหดน้ำอีกวันนี้ก็เว้นสองมื้อใช้ปุ๋ยพร้อมเลยค่ะหดน้ำครั้งที่สามเนาะ เพราะว่าอายุหลายครั้งแรกนี่ครั้งแรกนี่ใส่ปุ๋ยอย่างเนี้ยหน้าหนาวอ่ะ ใส่เร่งเลยบอหรือว่าใส่ชุดสิบห้าครั้งแรกอะ ชุดสิบห้าบอเร่งหรือ โอ้
ให้มันยังบ่กัดต้น
โอ้ ครั้งแรก
สองก็ค่อย พวก
อืมครั้งแรกใส่ชุดสิบห้าสามโต
แล้วมันที่นอก
อืม วันนี้โหใส่ปุ๋ยครั้งแรกห่างกันกับครั้งที่สองกับประมาณอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็สิค่อยผสมปุ๋ยเร่งคือชุด สี่หกศูนย์ศูนย์หรือว่าสามสิบศูนย์ศูนย์ สี่หกเลยติ ผสมกับชุดสิบห้า อันนี้สำหรับหน้า หน้าหน้าหนาวเนาะถ้าเป็นหน้าฝนนี้ปุ๋ยเร่งบ่ต้องใส่เลยค่ะเพราะว่า มันสิเน่าเนาะ คือล้างประมาณบ่เกินห้าหกมื้อใส่ปุ๋ยครั้งแรก วันนี้ก็ห่างกันอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งใส่ ก็ใส่อยู่ประมาณ ใส่ประมาณสามหรือสี่ครั้ง สี่ครั้งเนาะแล้วค่อยได้ตัด คือเว้นระยะกันประมาณ เดี๋ยวแต่ที่เบิ่งผักว่างามบ่งามบ่ อืม คนก็ใส่สี่ครั้งบางคนก็ใส่สามครั้ง
บางทีก็แต่งหน้าอีกเดียวที่ห้าวานชวดชวด
แต่งหน้านี่ปุ๋ยเร่งบ่ เร่งดอกมันนะ
ตาลก่อนล่ะ
น้ำตาลที ครั้ง
ของเป็นข่าว
อ่ะหัวหน้าเคล็ดลับ <laughs> ครั้งสุดท้าย แต่งหน้าเวลามันมันจีเร่งดอกมันเนาะเอาน้ำตาลวานแล้วก็หดน้ำ เวลาครับวานนี่ต้องระวังต้องให้ใบมันแห้งเลยค่ะเดี๋ยวถ้าบ่แห้ง นี่ ใบใบสีไหม้เลยค่ะเป็นจุดเนาะ เวลาที่วานปุ๋ยนี่ต้องรอให้ใบแห้งมอก แห้งน้ำไม่ให้มีน้ำค่ะเดี๋ยวมันจะละลายก่อนเอาหดน้ำ บ่ยากค่ะปุ๋ยอันซิอันอันนี้โดมทองบ่ ปลูกโดมทอง หน้า หน้าหนาว หน้าหนาวใช้โดมทอง
อยู่คุณนะ
ฮะ
ส่วนนั้นพวกอยู่คุณดมเงิน
เอามีโดมเงินอีกอ่ะ
เออมี
โอ้
บอกว่า
เป็นเป็นพันธุ์ใบสั้นหรือใบยาว โดมเงินโดมทองเนี่ยเป็นผักดอหรือผักปี ผักปีดี
มีนะเขาบ่เคยเห็นร่องแต่แค่ดมเงินนะ
อืม
เออใจใจพวกอยู่ข้างล่างอะนะ
ค่ะ
พร้อมกันนี่นะ
คลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะยายแมวพามาเบิ้งปลูกผักหังลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้ามาก็กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ